ยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม Maek Gamer แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมเอ้ยในรายการเล่นไปเรื่อย อี พี ที่สิบแปดแล้วมั้งฮะ น่าจะสิบแปดแหละ <laughs> แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมเดิมเลยคือ Caves Roguelike เป็นเกมที่ยากจะลืมเลือนจริงๆ เพราะ ติดพัน แต่ทำไมผมยังอยู่ที่นี่ ทำไมยังไม่ไปเออ ที่ เฟสสองคือเงี้ย ผม ผมตายอ่ะ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ไป แล้วผมก็ได้แบบมาฟาร์มของเล็กๆน้อยๆไง ปืนทอง แล้วทีนี้ผมก็ได้แบบของมาเยอะแยะมากมาย ส่วนมากก็จะเป็นของขอบทองอะนะ ส่วนมากอะนะครับ ไม่ใช่ส่วน เยอะ และนี่คืออาวุธที่ผมมีฮะ ใช่ครับ เป็นอาวุธที่กระจอก กระจอก กระจอกมากเลย โอเค เฮ้ย เรามี airdrop ที่ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรียก airdrop ก่อน ฝัก เอ้ย เตี้ย เนี่ย โอ้ย กระบองรปภอย่างแรงเลย เฮ้ย เราเก็บดาบธรรมดากระโปงกระโปงมาทำไมเนี่ย ทิ้งไป อุ้ย กับดักไม่ทำงานว่ะ เก็บมาให้หมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรเราเก็บหมดนะ ขอให้ตัวเองแข็งแกร่ง แล้วผมก็จะ ผมยังหาประตูเออไปนรกไม่เจอเลยนะฮะ เออ ไม่เอาบริวารธรรมดาไปตีข้างหลังมันก็พอ ทำไมล่ะผมไม่อยากเจอบนธนูว่ามัน มันโกงเกินไป ผมก็ได้ดาบไฟมันร้อนดังกับไฟเออร์ โอเค อะไรกันไม่รู้ ได้ย่ามันนองกลัวนะ ทำไมผมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้ามาลึกๆแล้วผมก็จะวาร์ปออกไปข้างนอกเอง เชี่ย ไปสิเฮ้ย ไอ้ห่านี่ โอ้เหี้ย โหกูตีครั้งเดียวมันก็ตายแล้ว เราเรียก airdrop มาดีกว่า นี่ airdrop เรา โผล่มาแล้ว อุ้ย ของเยอะแยะมากมายไก่กอง แป้ง เฮ้ย เดี๋ยว กระบอง กระบองรปภเรามัน อาจจะ เจ๊งกระบงก็ได้ กู กูยังไม่ได้ใช้ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เหลือสิบสามนัด เนี่ย มันคือปืนนะ ซึ่งมันโหดเชี่ยๆ ตอนนี้ผมเริ่มไม่โหดแล้ว ผมแดกยาก่อน รับประทานมันเข้าไป เราจะเก็บมันทำไมเสื้อเกราะ ทิ้งไป เราจะไปที่โลกนั้นอย่างเร็วที่สุดนะ มึงเดินมา ทำไมเรายังไม่เดินอ่ะ ตูม นี่ อย่ามาดูถูกกระบองรปภฉันนะ มันก็เดินมาสิ ก็เดิน มา ดีๆก็ได้ไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวเราปืนธรรมดาดีกว่าเพราะเออ กระบองรปภมันอาจจะหมดไง ผมอาจจะต้องเอาไปสู้บอส The fuck man ทำเป็นวาร์ปไอ้นี่ก็เกิดจังเลย เอออะไรก็ไม่เอ้ยกูตกใจกับเสียงพังของแหละ ไม่ยากครับผมถ้าเรามาลึกแล้วนี่ เราแค่อุ้ยกูวาร์ปมาไหนเนี่ย มาเหนือเลย เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอุ้ยเลือดเหลือสิบสี่หิวก่อน หิวลิง แฟกเตอร์ หิวไม่ได้ใช่ไหม เราไปหิวให้ศัตรูทำไมเลยเสียของเว้ย เนี่ยผมไม่ชอบเวลามันหิวไม่ได้นี่ หิวเออ ระยะเราก็จะหมดอุ้ยอ๋อมันมันหล่นลงพื้น ของเต็มยี่เปียก ของเต็มของขอบฟ้าด้วยนะ ทิ้งอะไรดิ มันคืออะไร โอ้ยาพิษทิ้งไป เก็บอาวุธมาดีกว่า ไอสัตว์ของเต็ม เรามาอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อเราวาร์ปมาอยู่โอ้ ห้องที่เรายังไม่เคยมาสินะ โอเค
Surprise, motherfucker.
ชิป หายแล้วครับ ระเบิดอุ้ย <laughs> มีระเบิดที่ใช้ได้กับระเบิดที่ใช้ไม่ได้อีเวน แม่งรอกูมาโดนกับดักอีกฟัก เอาละยาหมดแล้วนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งหิวดีกว่า เราออกไปข้างนอกแล้วค่อยหิว เฮ้ย ก็บอกเลยครับว่าการใช้ชีวิตในโลกนี้มันใช้ชีวิตยากจริงๆแล้วผมก็ได้ที่ขุดใหม่ด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวไปขุดให้ดู โอ พี มากๆผมยังหาเอ่อประตูไม่เจอเลย ฉันต้องหาประตูให้เจอให้ได้เลย เนี่ยมันขุดหินธรรมดาแบบ ได้หลายหลายก้อน ซึ่งมัน โอ พี มาก หืมเจออะไรเนี่ย ยังไม่เคยมาด้วยเดี๋ยวขอฮิวก่อนนะ ฝักเอ้ย ฟักแม็ก เอ้า เทไม่ถูกอีกเจ็ดเปียกเอ้ย เออ เนี่ยผมไม่ชอบเวลามันกดดังนึงแล้วมันได้อย่างนึง ฟักแมน กดอย่างนึงได้อย่างนึงที่เยอะ มันคืออะไร อืมบ้านยักษ์ใช่ไหม โอ้โห กูโดน damage อีก ตีครั้งเดียวแตก ผมต้องปรับให้มันได้ เป็กโพเป็กสโปเซอร์เป็กสโปเซอร์บ้าง ให้มันสู้กัน ให้มันสู้กันไป หน้าที่ของเราคือหายา ขวานงั้นหรือ ไอ้พวกยาพวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ อู อูแรง แรง เออไอ้ไอ้ไอ้พีแอนเราเก็บมาทำไมเยอะแยะจังวะ ทิ้งไป มันเดินเข้ามา เปี้ยง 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 ไอ้เชี่ยเลือดเหลือน้อยลงเข้าไปทุกทีแล้ว แม่งหลบได้อีก เย็ดเปียก เฮ้ย มันมา มัน มัน มันไม่ได้พามาเจอของดี ไอ้นี่ก็เจอบ่อยจังเลย จะมาล้างแค้นโว้ย โอ้ มันน่าจะมาไกลแล้วแหละ โอ้ ขี้เกียจตาม ไปเนี่ย เก็บของ โอ้โห มีแต่ยาพิษด้วย อะไรกันนี่ อุ้ย เพิ่มเลือดหกสิบ เย็ดโด ของดีครับ ของดี เก็บหมดครับ เก็บหมดแต่ไม่สน โอเค เราก็ได้เพิ่มเลือดเป็นที่เรียบร้อย ฝั่งนี้ผมก็มาแล้ว เราต้องลงไปฝั่งนี้อย่างเดียว เพราะประตูมันมีโอกาส drop ที่ไหนก็ได้นะ Fuck มันเป็นดาบไฟ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะแรงหรือ เฮ้ย มีแต่แนวที่อยากได้ ทิ้งไป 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 ใส่ เออ ไอ้นี่วะ ขอให้ที่นี่เป็นที่ขายของดีเถอะ ยิบหายละ โอ้ว้าว มึงยังไม่ตายอีกเหรอ ไอ้เหี้ย มึงมาแต่ไหนครับเนี่ย เรามีพระคัมภีร์เยอะแล้วเราลองใช้พระคัมภีร์มั่วๆดูสิ เอาเหี้ยฮะ ใช้พระคัมภีร์เออลดเลือดอีก อะไรอีก ที่ขายของ what the fuck เราไม่มีที่เกิดด้วยสิ เอ้ยวาบหนีไงเออฉลาด ฉลาดจริงจริง <laughs> มึงไม่มีทางเจอ ไอ้นี่แม่งก็ เวลากู เป็นอะไรก็แม่งก็มาลุมกูจังเลย โอเคหิวเลือดก่อนเถอะ แสดงว่าเราเจอเขาเรียกว่าอะไรวะประตูมิติละ เปี้ยง มึงก็ฆ่ากูจังเลยเดี๋ย มันไม่ดรอปดาบว่ะเฮ้อ คือผมต้องการกลับไปขายของอะนะ เมืองตามกูมาได้อีกอะ ไม่มีปัญหาครับจนไอ้แท่งนี้เข้าไป บุ้ม โอ้โห บอสนี่มันอะไรกัน ทั้งใหญ่ทั้งยาวไม่ใช่ ทั้งขาว ทั้งเท่ แต่มีผมจีจังมันเทไอเอ้ย บุ้ม แปะเอ้ย มึงฆ่ากูอะ เบียร์ มั่ว เม็ดเกมเมอร์สักอย่างเก็บหมดมึงยังไม่ตายอีกเหรอ ไอ้เชี่ยนี่พวกเชี่ย ตามฆ่ากูไม่เลิกเฮ้ย กระบองสายฟ้าดอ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 ละ ไอ้สัสขอขอไปครับ กระบองสาย เย็ดเปียกดีของเดิมแน่นอน แต่ถ้ามันไม่ดีผมก็จะใช้เขาเรียกว่าอะไรวะ แต่ช่างมันเถอะ เราเจอทางไปต่อแล้ว แต่ขอหิวเลือดก่อนหุ้ย ที่หิวเลือดกลับมาได้อย่างรวดเร็วแต่เราก็อย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะเพราะฉะนั้น อุ้ยเงินมีสี่สิบเก้าบาทแล้ววะ อยากกลับไปขายของอ่ะ เออไม่ไกลครับขึ้นไปขึ้นไปแป๊บเดียวเอง <laughs> ขออภัยครับขออภัยท่านผู้ชมเลือดมันก็อยู่ข้างหน้าเองด้วย กูต้องเจอกับมึงอีกเปี้ยง ฟักเกือบตาย ฟื้นโอเค เอาของเต็มอีก ไอ้นี่มันไม่เห็นจะดีอะไรเลย ทิ้งไป ขายของก่อนแล้วค่อยมาเก็บ เอาให้หมดเลย นะมันจะไม่ต้องสู้ ไม่มี power จริงเพราะเรายังไม่เปิดไงวิน อืมขายของที่ไม่มีประโยชน์ทิ้งไป อย่างเช่นไอ้นี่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  ไอ้นี่แล้วก็ไอ้ธนูหัวกล้วยนี่ ดาบนี่ ของขอบฟ้าขอบทองเต็มกระเป๋ากันเลยที อ้าวของขายไม่ได้เลยเหรอ โอ้อะไรวะ โอเคเราก็ไปกันเถอะ อ๋อนี่มันเต็มแล้ว เราก็ไปกันเถอะ เฮ้ย หิวก่อนเถอะ เออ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  ไอชิบหาย นี่ กูคือพระเจ้าไวเนื้อแสงไวเนื้อแสงไวเดอะแฟตนะเดอะแฟตเป็นไง ฮะ ข้าคือพระเจ้าครับผม อู้บวกไม่ได้วะ เรามาเกิดเกือบท้ายแมปเลย เพราะฉะนั้นเราขึ้นบนดีกว่าเฮ้ยข้างล่างเราสำรวจหมดยังอะ เออแสดงมันมันมันมีอะไรในแมปป่ะ มันไม่ค่อยแรงเลยแต่สายฟ้าน่ะ ตีกูโคตรตะโคตรแรงใช้กับ monster ไม่แรงเลย damage เท่าไหร่วะ สิบสี่ถึงสิบหกก็แรงอยู่มั้ง แต่มันสิบหกมันตีไม่ตายเว้ย โอ้ยแม่งใช้อาวุธติดพิษกับกูอีก ไม่ไหวเย้วไม่ไหวเย้วนี่ใช้ดาบไฟเหมือนเดิมดีกว่า นี่เอาปืนเราปอกมา อุ้ย ไอวีน ไอวีน เอาซะกูเกือบตายกันเลยที่เฮ้ เฮ้ เมื่อกี้มันอะไร เครื่องวางอะ ใช้อะไรไม่ได้ไม่รู้ ไม่รู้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  ไม่รู้ เออกูให้มึงคนเดียวเลยอะ เอามึงเข้ามา เปี้ยงเอามึงเข้ามา เฮ้ย ตรงเนี้ยได้อยู่นะ ไอ้เหี้ยเจ็บ อ่า โอเค เราก็มาเห็นอะไรก็ไม่รู้นะแถวนี้ เดี๋ยวจัดการรอบรอบนอกให้หมดสักอุ้ยเหี้ย ระเบิด what the fuck ก้อนเนื้อระเบิดอุ้ย มึงอุ้ย เย็ดเจอเครื่องวาร์ปแล้วครับผมเรารอดแล้วเรารอดแล้ว ไม่ถือว่ารอดครับ อ่าเราเราไปปิดรายการตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ นี่เปิดเครื่องวาร์ปอะ นี่เราก็ จะกลับไปที่ฐานนะใช่ไหมใช่ไหมเออใช่แล้วเลือดเราก็จะเต็มอะไรเราก็จะเต็มเราก็จะมาขายของให้หนำใจกันเลยเย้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 ย ไม่มีอะไรขายเอาขายไปเลย เอาขายไป แค่นี้ก็พอประดิษฐ์ของอะไรได้บ้างมีอะไรประดิษฐ์บ้าง ไม่ประดิษฐ์มาเลย ไม่มีอะไรให้ประดิษฐ์แล้วนอกจากลูกกระสุนปืน เราก็ ใส่กันเลย มันเป็นน่าจะเป็นกระเป๋า อืม เอาไปแลกเป็นตังค์นั่นเด้อ เออกูเสียเพชรฟรีกูซื้ออะไรมาเนี่ย เพชรพลอยอัญมนอนอัญมณี ไม่ช่างมันเถอะ เราก็ เดี๋ยวแป๊บนึงมีอะไรซื้อไหม เออกระจอก กระจอกจริงๆไม่มีอะไรซื้อตรงนี้ล่ะ เออแล้วก็คุณก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนเออเขาเรียกว่าอะไรวะ status หรือ mana คุณได้เนี่ยคุณก็จะนี่เลย คุณจะเก่งทันทีเลยแล้วมันจะมีตัวละครเลือกแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เปลี่ยนตัวละครยังไงฮะ skill กันหรือ ช่างไปก่อน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ตะไคร้ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ เอาละครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Dancing.